ならば試してみよう。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย เราจะมารีวิว ID พลัง 10M กันนะครับ หรือก็คือพลัง 10 ล้านนะครับ ก็จะเป็น ID ของผมนะครับที่ได้เล่นมาแล้วประมาณ 1 ปีนะครับ ไม่ประมาณมันก็ 1 ปีกว่าๆแล้วนะสำหรับเกม Bleach Eternal Soul ที่ได้เปิดมาในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันครับว่าใน ID ของผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปดูตรงที่ตัวละครกันก่อนเลยนะครับว่าผมมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีกี่ตัวนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงที่ตัวละครนะครับ นะครับในหน้าตัวละครเนี่ยผมก็จะมีตัวละครทั้งหมดนะครับ115 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ใช้งานเนี่ยก็สังเกตง่ายๆ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมอัพไว้กรอบรุ้งฟ้าบวก2นะครับ ก็จะมีไอเซนพัทนะครับ เทนสะซันเงสึนะครับ โทเซนนะครับ แล้วก็ โทชิโร่ลูเคียครบรอบนะครับอุนคิโอราซีซั่นพาร์ทเนลนะครับ เคมปาจิ เบียคุยะนะครับ ไวจิโกะแล้วก็มัตสึโมโตะแล้วก็งินแตงโมนะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ตัวละครที่ผมใช้งานเป็นหลักๆนะครับณตอนนี้นะครับ เรามาต่อกันในที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นหอวิญญาณเรามาดูที่หอวิญญาณของผมกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมอัพตันไปแล้วกี่หอนะครับ แล้วก็เรียกอัพหอไหนบ้างครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ กดมาตรงที่ทีมนะแล้วก็ ไม่ใช่อาวุธวิญญาณนะครับเกียบจะกดอาวุธวิญญาณแล้วก็กดมาตรงที่หอวิญญาณนะครับ มาดูหอวิญญาณมังกรฟ้ากันก่อนเลยนะครับ หอมังกรฟ้าตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับทีม speed เนี่ยผมต้องอัพตันแน่นอนอยู่แล้วสำหรับหอมังกรฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเลเวล 20 นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 10%แล้วก็ damage นะครับอีก 10%ครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้ทีม speed เนี่ยแรงมากๆเลยนะในส่วนของหอมังกรฟ้านะครับ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็นหอเสือขาวนะครับ หอเสือขาวผมก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะอยู่ในเลเวลที่ 20 นะครับ ก็จะเพิ่มอัตราคีนะครับ 15%แล้วก็ความแกร่งคี 20%นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นหอหงแดงนะครับ หอหงแดงผมก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีนะครับ 10%แล้วก็ HP 10%นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นหอเต่าดำเมื่อตอนนี้ก็ยังอัพไม่ตัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าความสามารถของแต่ละหอวิญญาณเนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้าง เรามาดูที่เต่าดำกันก่อนนะครับ หอปกตินะครับก็จะเพิ่มอัตราลด damage ครับ 8%แล้วก็ความแกร่งบล็อก 14%นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหอตัวละครของอุนคิล่าหรือตัวละครชิรายุกินะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเรียกใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับอัตราลด damage นะครับ 34%นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมในตอนนั้นนะครับที่มีอุนคิโอร่ายืนอยู่ด้วยนะครับหรือตัวละครชิรายุกินะครับแล้วก็เวลาโดนตีเนี่ยจะฟื้นฟู HP นะครับเท่ากับ 9% ของ HP ที่สูญเสียไปนะครับก็จะถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าอัพเวลตันเนี่ยก็จะประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับในส่วนของหออุนคิโอร่าแล้วก็ตัวละครชิรายุกินะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหอวิญญาณมังกรฟ้านะครับหอมังกรฟ้าของตัวละครอิจิโกะฮอลโลเนี่ยก็จะเพิ่มนะครับอัตราลด damage นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมในตอนนั้นครับ 40% แล้วก็ damage skill ย่อยนะครับ 30% นะครับ skill ย่อยก็คือ skill combo นะครับจะแรงขึ้น 30% สำหรับหอตัวละครฮอลโลอิจิโกะนะครับ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็นหอตัวละครเทนสะซันเงสึนะครับหรือหอตัวละครมุรามาสะก็ได้นะครับก็จะเพิ่มอัตราลด damage 40% แล้วก็อัตรา damage นะครับ 10% นะครับก็เยอะมากๆเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับทีม speed ที่อยากได้ความถึกนะครับก็ตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยนะสำหรับหอตัวละครมุรามาสะหรือตัวละครเทนสะซันเงสึนะครับเรามาต่อกันในที่หอต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหอเสือขาวนะครับก็จะเพิ่มนะครับอัตราลด damage นะครับ 40% แล้วก็เมื่อมีตัวละครในทีมตายนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายเรานะครับจะเพิ่ม damage นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนะครับ 2% นะครับแล้วก็ damage RDC นะครับหรือก็คือลด damage นะครับ 2% นะครับเพิ่มทับซ้อนสูงสุดได้ 10 ชั้นนะครับนั่นก็แปลว่าถ้าหากว่ามีตัวละครตาย 10 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายเขานะครับมันก็จะนับหมดนะครับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมของเรานะครับก็จะได้ damage เพิ่มเติมนะครับ 20% นะครับแล้วก็ลด damage นะครับอีก 20% ครับตรงนี้ก็จะถือว่าดีมากๆเหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้สำหรับหอของตัวละครคิมจอนะครับแล้วก็มาต่อกันในที่หอต่อไปนะครับก็จะเป็นหอของตัวละครฮาริเบลหรือตัวละครโซเกียวโนะคาตาวารินะครับก็จะเพิ่มอัตราลด damage นะครับ 40% นะครับแล้วก็แต่ละรอบเนี่ย final damage เพิ่มขึ้นนะครับ 4% นะครับเพิ่มทับซ้อนสูงสุดได้ 6 ชั้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับสำหรับ final damage เนี่ยไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่ามันตันแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่ม final damage นะครับ 24% เลยนะครับแค่นั้นเลยตรงนี้ก็ผมมองว่า ไม่น่าสนใจนะสำหรับหอของตัวละครฮาริเบลนะครับแล้วก็มาต่อกันในที่หอต่อไปนะก็จะเป็นหอหงแดงนะครับก็มาดูของที่เนลมาหรืออาชิโซงิจิโซนะครับก็จะเพิ่มอัตราลด damage นะครับ 40% นะแล้วก็หลังปล่อย skill Fury Attack หรือก็คือ skill ulti นะครับก็จะเด้ง Fury กลับคืนมานะครับ150 แต้มนะครับถ้าหากว่าอัพตันแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นหอของตัวละครสตาร์หรือกาเทนเคียวคัตสึนะครับก็จะเพิ่มนะครับอัตราลด damage นะครับ 40% แล้วก็ทุกการโจมตีปกตินะครับของทุกตัวละครที่อยู่ในทีมนะครับจะเพิ่ม Fury 100 แต้มนะครับอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายเสือขาวนะครับสายเต่าดำหรือว่าสายมังกรฟ้าเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในหอของตัวละครสตาร์กเนี่ยโจมตีปกติก็จะได้ Fury นะครับเพิ่มขึ้นครับ100 แต้มนะครับก็จะประมาณนี้เลยอันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับก็หมดไปแล้วนะสำหรับหอวิญญาณนะครับเรามาดูกันในที่อาวุธวิญญาณกันนะว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็มาตรงที่อาวุธวิญญาณนะสำหรับอาวุธวิญญาณเนี่ยผมก็จะอัพไปนะครับของตัวละครอิจิโกะเนี่ยก็เปิดไปหมดเลยนะครับก็ส่วนอาวุธเนี่ยก็เปิดให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เบียคุยะก็ตันเหมือนกันแล้วก็ไอเซนก็ตันเหมือนกันแล้วก็ซันเงเซอร์ยังไม่ตันนะครับแล้วก็ ชินจิก็ยังไม่ตันนะครับ ก็จะอัพไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของเนลก็ตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อุนเคียวร่าเนี่ยก็ยังไม่ตันนะครับ แล้วก็กิมจอก็ยังไม่ตันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยิจิโกะฮอลโลก็ยังไม่ตันเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของอาวุธวิญญาณ เรามาต่อกันในที่ไฟล์ตัวละครกันนะครับ เรามาดูตรงที่อัลบั้มกันก่อนว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะครับ ผมก็จะอัพนะครับทุกตัวนะครับที่เป็นตัวหลักที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะอัพขึ้นกรอบส้มไปหมดก่อนเลยนะครับ ก็จะอัพไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกตัวก็จะอยู่ที่กรอบฟ้านะครับในเลเวล 20 นะครับขั้นต้นนะครับ speed ก็จะอยู่ที่ 21,744 นะครับถือว่า speed ผมน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูตรงที่คอลเลกชันครับ อันนี้ไม่ดูดีกว่าเนาะแล้วก็ไฟล์ตรงนี้ก็มาดูที่ภาพรวมกันครับ ก็จะเพิ่มพลังรบนะครับ 650,000 นะครับ HP 42,000นะพลังโจมตี 5,700 แล้วก็พลังป้องกัน 1,600 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟล์นะครับ เรามาต่อกันที่อันดับกันครับว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะอยู่ที่อันดับที่2นะครับ ก็พลังรบเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยในเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยผมน่าจะอยู่ในอันดับที่2นะครับใช่เลยนะครับ ก็อยู่ในอันดับที่2จริงๆด้วยนะ แล้วก็หอเสือขาวก็น่าจะอยู่ในอันดับที่2นะครับ แล้วก็หอหงแดงก็น่าจะอยู่ในอันดับที่3นะแล้วก็หอเต่าดำเนี่ยน่าจะอยู่ในอันดับที่5หรือเปล่า น่าจะอันดับที่5ใช่ครับอยู่อันดับที่5ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในด่านเนี่ยก็จะอยู่ในอันดับที่2แล้วก็ด่าน Elite ก็จะอยู่ในอันดับที่2แล้วก็หน่วยเนี่ยก็จะอยู่ในอันดับที่1นะครับสำหรับหน่วยนะครับก็คือกิลด์นะครับ แล้วก็ท้าทายขีดจำกัดเนี่ยหอหลักเนี่ยผมก็จะอยู่ในอันดับที่1นะแล้วก็หอมังกรฟ้าก็จะอยู่ในอันดับที่1นะครับแล้วก็หอเสือขาวก็จะอยู่ในอันดับที่1นะครับแล้วก็หอหงแดงเนี่ยก็จะอยู่ในอันดับที่แบบว่านะครับอยู่อันดับที่3ถึง4ได้เลยนะหอหงแดงเนี่ยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีตัวละครสายหงแดงครับที่เป็นตัวแบกเลยนะครับแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้โหลดอะไรทำไมโหลดนานจังเลยอ่ะโอเคครับผมก็อยู่ในอันดับที่ยังอยู่ในอันดับที่3อยู่นะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับเพราะว่านั่นแหละครับผมไม่ได้ปั้นตัวละครเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นหอเต่าดำล่ะอันนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่าตัวละครในสายเต่าดำเนี่ยผมไม่มีตัวละครตัวไหนที่ปั้นขึ้นกรอบรุ้งเลยนะครับมากสุดก็จะอยู่ที่กรอบแดงนะครับผมก็มาได้แค่นี่ครับ229เท่านั้นครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้เลยนะเพราะว่าไม่ได้ปั้นเลยนะเพราะว่าผมเป็นทีม speed ก็ไม่ได้ปั้นนะครับสำหรับตัวละครที่มันไปว่าเอามา support หรือว่าเป็นตัวละครตัวแท้งนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะสงบแล้วนะครับเพราะว่าฝนหยุดตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าต้นคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงรบกวนเยอะมากๆเลยนะเพราะว่าฝนมันตกอยู่นะครับต่อไปนะเรามาดูที่ VIP กันนะว่าตอนนี้เนี่ยผม VIP เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูตรงที่แพ็ค VIP ตรงนี้เลยนะผมก็จะอยู่ในที่ VIP 13นะแล้วก็เติมอีก 33,000 แต้มเนี่ยก็จะเป็น VIP 14ครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะผมก็ตอนนี้เนี่ยก็เพลาๆลงแล้วนะครับไม่ค่อยได้เติมแล้วนะก็จะเติมแค่บัตรเดือนเท่านั้นนะแล้วก็แพ็ค Elite ครับที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นอุนคิวรา Season Pass ที่เพิ่งจะเข้ามาตอนนี้เลยครับที่ผมสนใจแล้วก็ได้ซื้อมานะครับก็แต้ม VIP เนี่ยจะอยู่ที่ 96,300 นะครับก็จะถือว่าเป๊ะๆเลยนะครับถือว่าเลขสวยอยู่นะแล้วก็ 33,300 เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะในส่วนของแต้ม VIP แล้วก็ VIP นะครับต่อไปครับเรามาดูทีมที่ผมใช้ตีบอสหน่วยแล้วก็บอสไอเซนกันนะว่าผมใช้ทีมไหนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นทีมแบบว่าโคตรจะบ้านๆเลยนะครับก็ไม่ได้ใช้ทีมลูปโยโรอิจินะครับก็จะเป็นทีมแบบว่านะเดี๋ยวไม่พูดมากเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ผมก็จะตีได้21เหรียญนะครับเรามาดูกันนะครับว่าผมใช้ทีมแบบไหนนะครับ ก็จะใช้ทีมแบบนี้เลยครับซึ่งทีมแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยสามารถหามาใช้งานได้นะครับจะเปลี่ยนจากตัวละคร คีระเนี่ยเป็นตัวละครเนียวมาก็ได้ครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ทั้งทีมตีบอสไอเซนแล้วก็ใช้ตีบอสหน่วยเลยสำหรับทีมแบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะต่อไปแล้วเราไปดูที่ทีม arena กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทีม arena ผมพลังเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็มาตรงนี้นะครับใน arena ผมก็จะอยู่ในอันดับที่2นะครับแล้วก็พลังลบเนี่ยก็จะอยู่ที่1,700,000ครับถือว่าปานกลางครับไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับพลังลบ1,700,000นะครับก็ตัวละครที่ใส่เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะใช้เป็นทีมแบบนี้เลยนะครับทั้งทีมตั้งรับแล้วก็ทีมจู่โจมทีมใน arena นะครับแล้วก็เรามาดูตรงที่ 1v1 กันนะครับ สำหรับทีม 1v1 เนี่ยตัวละครที่ใช้เนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับจะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยมีตัวละครเก่งๆเลยนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเน้น PVP 6v6 ซะมากกว่านะครับแล้วก็ผมก็เป็นสาย PVP 6v6 ด้วยนะครับ 1v1 เนี่ยผมก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้ที่ 1 อยู่นะครับจะประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะลืมไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ โซต่อโซ่ที่ผมมีในตอนนี้ครับอันนี้เนี่ยลืมเปิดไปเลยนะครับแทนที่จะเปิดตอนที่พูดถึงตัวละครนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับ ตัวละครผมก็ยังไม่ได้พูดนะว่าผมมีกี่ตัวนะครับก็จะมี115ตัวนะครับก็จะมีทุกตัวละครนะครับที่สามารถหาได้ณตอนนี้นะครับแล้วก็ดูที่โซตัวละครกันนะว่าผมมีโซอะไรบ้างนะครับ สำหรับโซช่องที่2เนี่ยผมก็จะมีประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ก็ถือว่ามีไม่เยอะนะสำหรับโซของผมเนี่ย นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโซต่อสู้ที่สามารถสุ่มหามาได้นะครับก็มีไม่เยอะนะก็จะมีแค่ละครที่เป็น3ทีมหลักเท่านั้นนะครับในโหมดศึกเคมบาจินะครับก็จะมีประมาณ16โซส้มนะครับที่ผมมีนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงที่โซตัวละครนะครับสำหรับโซตัวละครเนี่ย ผมมีทุกตัวละครนะครับผมมีทุกโซเลยนะครับสำหรับโซตัวละครนะครับที่สามารถหาได้ณตอนนี้นะครับอันนี้เนี่ยเรายังไม่นับนะครับเพราะว่าตัวละครคุจิกิโคกะเนี่ยมันยังไม่เข้ามานะมันก็เลยไม่สามารถหาได้ณตอนนี้ถ้าหากว่ามันเข้ามาเนี่ยผมก็จะเก็บสะสมไว้แน่นอนนะสำหรับโซตัวละครคุจิกิโคกะตัวนี้ครับสายสะสมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับ ID พลัง10ล้านของผมนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็มีเท่านี้เลยครับเท่าที่ทุกคนเห็นเลยผมก็เปิดให้ดูหมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ยังรับชมมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับผม
どうだ、すごかろう。
鈴虫錦、紅彦。
任務完了だ。
ならば試してみよう。
生半可な気持ちでいると死ぬぞ。